เรนปีศาจที่เคยมีความดุดันมาก่อนแต่กลายเป็นปีศาจที่แสนดีได้เพราะกัช สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องกัชเบลในวันนี้นะครับก็จะเป็นโปรไฟล์ของปีศาจตัวหนึ่งที่ผมชอบมากๆตัวหนึ่งในฐานะตัวละครใหม่ของซีซั่นสามเลยนะครับนั่นคือปีศาจที่ชื่อว่าเรนนั่นเองนะเรนนะครับผมเป็นปีศาจที่มีบทค่อนข้างสั้นนะครับถ้าตีออกมาเป็นอนิเมะเนี่ยอยู่ราวๆสี่ตอนเท่านั้นเองครับตอนที่หนึ่งร้อยสิบสามไปจนถึงหนึ่งร้อยสิบหกนะครับก็จะเป็นบทของเรนที่ก็มี story ควบคู่กับกัชมาแล้วก็มีข้อสังเกตอะไรพวกนี้ให้ถึงคิโยมาโระแล้วก็มีเรื่องราวการมาเจอกับเจ้าของหนังสือของเรนมีเรื่องราวที่ว่าทำไมเรนถึงต้องติดต่อกัชไปอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะมีดราม่งดราม่าเข้ามาซึ่งก็ไม่ได้แค่ติดต่อไปแล้วกัชมาจัดการให้ตามที่ขอแล้วเรื่องมันจะจบนะครับมันยังมีเรื่องของการต่อสู้ที่ว่ามันเชื่อมโยงไปยังเรื่องราวของการปลดผนึกฟาอูโดด้วยนะครับเออถือว่ามันเป็นการถูกตัดบทที่ค่อนข้างโอเคเพราะถ้าเขามีบทต่อไปนะครับเขาก็อาจจะมีความวุ่นวายอยู่กับตัวเขาและเขาเองก็ไม่ได้อยากจะเป็นราชาไม่ได้อยากจะต่อสู้ไม่ได้ต้องการพลังอำนาจอะไรขนาดนั้นแค่อยากจะทำในสิ่งที่เขาต้องการทำตามจุดประสงค์เบื้องต้นของเขาเท่านั้นเองซึ่งจุดประสงค์เบื้องต้นของเขาตอนแรกก็คือการที่ช่วยเหลือเจ้าของหนังสือของเขานั่นเองนะเดี๋ยววันนี้เรามาดูเรื่องราวของเรนกันครับผมว่าจะมีอะไรให้เราพูดถึงจากอนิเมะทั้งสี่ตอนนี้ได้บ้างซึ่งแต่ละหัวข้อผมก็ใส่ไว้ในแต่ละ chapter แล้วถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูกันทีละหัวข้อครับก่อนอื่นนะครับผมเราก็ต้องมารู้จักปีศาจที่ชื่อเรนกันก่อนนะครับเรนก็จะเป็นปีศาจที่มีลักษณะเป็นสัตว์ขนขนาดใหญ่ยืนสองขาแล้วก็ตัวโตมากๆนะครับซึ่งตัวของเขาเนี่ยใหญ่โตแล้วก็เป็นปีศาจที่มีพละกำลังสมตัวครับเพราะในโลกปีศาจนะครับบางทีขนาดไม่ได้บอกเสมอไปนะว่าเขาจะเป็นปีศาจที่มีพลังร่างกายอะไรพวกนี้เยอะนอกจากนั้นแล้วตัวของเรนยังเป็นปีศาจที่มีจิตใจเข้มแข็งนะครับแล้วก็ไม่อ่อนแอไม่ขี้ขลาดดูจากลักษณะภายนอกแล้วก็สังเกตได้จากความน่าเกรงขามที่เขามีนะครับตอนที่เขาอยู่ที่โลกปีศาจเนี่ยเขาเป็นปีศาจที่ค่อนข้างจะถูกรังเกียจจากปีศาจภายนอกนะครับที่ว่าพอเห็นภายนอกของเรนมันดูน่ากลัวน่าประหลาดอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีใครอยากเข้าใกล้พอไม่มีใครอยากเข้าใกล้ปุ๊บนำไปสู่การต่อสู้อะไรพวกนี้เกิดขึ้นนะครับแล้วพอเรนเขาไปต่อสู้กับปีศาจต่างๆนานามากมายปุ๊บเนี่ยเขาก็มีมุมแบบว่าได้รับบาดเจ็บมานะครับพอได้รับบาดเจ็บมาเสร็จปุ๊บได้เจอกับใครครับได้เจอกับกัชนั่นเองครับผมพระเอกของเรานะครับซึ่งสมัยนั้นเนี่ยในโลกปีศาจเนาะกัชเองก็ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกับเรนตั้งแต่แรกแต่ว่าได้มาเจอกันครั้งนั้นปุ๊บก็สังเกตได้ว่าเรนเนี่ยเขารู้ว่ากัชเป็นปีศาจที่มีจิตใจเข้มแข็งและอ่อนโยนคือความอ่อนโยนเข้าใจได้อยู่แล้วนะคือเรนตอนนั้นเขาบาดเจ็บอยู่แล้วกัชเองก็พยายามช่วยเหลือเป็นห่วงเป็นใยเรนคนนี้แล้วเรนเองก็รู้สึกซาบซึ้งประทับใจแล้วเรนเขามองความเข้มแข็งของกัชออกได้ยังไงก็มองจากการที่กัชกล้าเผชิญหน้ากับตัวเองนี่แหละครับแล้วการที่กัชเขาได้เจอกับเรนเนาะมันก็เป็นพื้นฐานจิตใจของกัชอยู่แล้วที่ว่าเขาสามารถที่จะทำให้จิตใจของเรนเนี่ยมันอบอุ่นได้จากการที่ว่าเคยแบบเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ผู้คนไม่เคยเชื่อใจเขาเลยแล้วก็ มีคนต้องการจะรังแกเขาเพราะว่าเห็นเขาเป็นปีศาจที่มีหน้าตาประหลาดอะไรแบบนี้นะครับซึ่งกัชเองไม่มีจุดนั้นเลยครับผมยินดีที่จะเป็นเพื่อนกับเรนอย่างเต็มที่นะครับแล้วตรงนี้เรนก็จะเป็นมุมประทับใจว่าเฮ้ยเขาได้เจอกับเพื่อนที่ดีแล้วนะแล้วเขาก็เป็นเพื่อนรักกันเลยนะครับผมเป็นเพื่อนสนิทกันเลยแล้วทีนี้เนี่ยพอถึงคราวศึกชิงตำแหน่งราชาโลกปีศาจปุ๊บเรนก็ได้ไปเจอกับเจ้าของหนังสือของเขานะครับโดยที่ว่าการที่ได้เจอกับไคล์ผู้เป็นเจ้าของหนังสือของเรนเรนเองก็จะมีมุมที่ว่าเฮ้ยไอเด็กคนนี้เนี่ยนะเจ้าของหนังสือของเรามันเหมือนกับกัชไม่มีผิดเลยนะเนี่ยเป็นเด็กที่มีความอ่อนโยนแล้วก็มีความเข้มแข็งที่ซ่อนอยู่ในใจครับผมแต่ในกรณีของไคล์นะเราต้องยอมรับกันนิดนึงว่าเขาอะซ่อนความอ่อนโยนแล้วก็ซ่อนความเข้มแข็งลึกไปหน่อยครับคือกลายเป็นคนที่มีนิสัยขี้ขลาดอะเนาะแต่ใดๆก็ตามแล้วนะครับตัวของเรนเองเขาก็อยากทำให้ไคล์เนี่ยเป็นผู้เป็นคนสักทีนึงซึ่งก็ตัวของเขาเองนะครับก็ลำบากใจอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะพอเห็นว่าเฮ้ยมีเรนเข้ามาอยู่เป็นเพื่อนไคล์ไคล์เขาเองก็จะมีมุมที่ไม่ค่อยอยากจะแบบทำนู่นทำนี่นะครับหวังพึ่งอยู่ตลอดว่างั้นเถอะแล้วทีนี้นะครับพอพูดถึงเรื่องราวของไคล์กันบ้างเนาะไคล์นะครับที่เป็นเจ้าของหนังสือของเรนเนาะโอ้โหดูได้เลยว่าไซส์ก็มีความต่างกันในแง่ที่ว่าเรนเขาอยู่กับเจ้าของหนังสือของเขาเนาะแล้วทีนี้ไคล์เองนะครับต้องบอกว่าเขาเป็นลูกของผู้ใหญ่บ้านของพื้นที่ที่ตัวเรนไปอยู่กับไคล์ตอนนั้นนะซึ่งบ้านเกิดของไคล์เนี่ยเท่าที่ดูแล้วไม่ได้มีการระบุประเทศนะครับแต่ว่าสังเกตได้ว่าน่าจะอยู่เกาะเกาะหนึ่งที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งอาจจะใกล้เคียงประเทศไทยเราฟิลิปปินส์อะไรพวกนี้เป็นไปได้อยู่นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไม่ได้ระบุนะก็คาดการณ์ไว้ว่าน่าจะราวๆนี้โดยเกาะที่ไคล์เขาอยู่นั่นนะครับพ่อแม่เขาก็เคยมีชีวิตอยู่แล้วทีนี้พอพ่อแม่จบชีวิตลงไปปุ๊บก็จะมีคนรับใช้ที่คอยดูแลบ้านหลังนั้นตอนที่ท่านพ่อท่านแม่ของท่านไคล์ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมมีคุณจิวนะครับที่เป็นสาวรับใช้จอมหยิ่งจอมเย่อนะครับที่ว่าเขาเนี่ยกดขี่ไคล์สารพัดตั้งแต่พ่อแม่ตายไปใช่ไหมแล้วก็จะมีคนสวนอีกคนหนึ่งชื่อเซบาสเตียนเซบาสเตียนนะครับเป็นคนที่จงรักภักดีต่อตระกูลของไคล์มากๆแต่ว่าพอจิวเขาเริ่มวางก้ามด้วยการหาเหตุผลว่าเขาเนี่ยต้องดูแลทรัพย์สมบัติของพ่อของแม่ของไคล์ที่ตายไปไงเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนในบ้านนี้ต้องทำตามคำสั่งของฉันอ่ะซึ่งดูจากบ้านของไคล์แล้วนะครับบ้านใหญ่โตรวยแน่นอนครับผมและน่าจะรวยเป็นนายหัวที่สุดในบรรดาเกาะเกาะนั้นเลยนะครับแล้วก็น่าจะมีชื่อเสียงอยู่ประมาณหนึ่งแต่ทีนี้เนี่ยด้วยการที่ใช้ชีวิตอยู่ไปไคล์กับเซบาสเตียนโดนจิวกดขี่นะครับผมตัวเซบาสเตียนเองก็ทำงานปกติของเขาไปทำงานสวนอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าความเจ็บปวดอยู่ที่ไคล์นี่แหละครับว่าเขาต้องย้ายมาอยู่เป็นเหมือนกับกระท่อมเล็กๆนะซึ่งแทนที่จะได้อยู่บ้านใหญ่โตที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้เนาะเขาก็ถูกจิวกดขี่แล้วด้วยความเป็นเด็กของไคล์ครับเขาก็ไม่สามารถที่จะตอบโต้โต้เถียงใดๆได้เลยเนาะโชคดีว่าวันหนึ่งเอ้ยได้เจอกับเรนหน่อยปุ๊บสภาพจิตใจของไคล์ก็โอเคขึ้นมานะครับแต่ใดๆก็ตามแล้วเรนเนี่ยถ้ามองในมุมของจิวก็คือมึงเป็นคนนอกบ้านนะเออยังไงก็ตามไคล์มันก็คือคุณหนูของกูนะกูมีสิทธิ์สั่งกูมีสิทธิ์บอกนู่นบอกนี่ได้แม้ว่าจะไม่ใช่การกระทำที่ดีก็ตามเนาะแล้วทีนี้นะครับพอมองเรนว่าเนี่ยเป็นผู้ชายคนหนึ่งซึ่งร่างผู้ชายเนี่ยเป็นร่างที่เรนเขาจำแลงมานะครับให้อยู่ร่วมกับมนุษย์ได้อะไรแบบนี้ใช่ไหม แล้วทีนี้เนี่ยจิลก็จะมีมุมคอมเมนต์ว่าไอเนี่ยเหมือนเป็นคนที่มาเกาะเรากินยังไงอย่างนั้นเลยนะแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเรนเองก็ได้แค่อยู่บ้านกับไคล์บ้านที่เป็นกระท่อมเล็กๆอะไรแบบนี้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยการที่เรนเขาเห็นว่าตอนนี้ชีวิตของไคล์เนี่ยมันค่อนข้างจะเรียบแกล้เลยในแง่ที่ไม่สามารถต่อสู้ไม่สามารถต่อกรอะไรกับจิลได้ทั้งๆที่ตัวเองมีสิทธิ์ในทรัพย์สมบัติของพ่อของแม่ที่อยู่ที่บ้านหลังนั้นนะครับแล้วเรนเองเนี่ยเขาก็จะมีมุมคิดว่าอืมถ้าเป็นงั้นแล้วก็ฉันควรจะให้ใครบางคนซึ่งก็คือน่าจะเป็นเพื่อนสนิทของฉันอย่างกัสมาเผาหนังสือสินะเพราะถ้าเกิดว่าฉันไม่อยู่แล้วเนี่ยไคล์เองก็อาจจะมีแรงฮึดขึ้นมาแล้วก็ไปต่อสู้ต่อปากต่อคำกับจิลได้สักทีนึงเรียกว่าเหมือนเป็นสถานการณ์ที่ว่าถีบไคล์ตกน้ำอะครับถ้าไคล์ว่ายน้ำไม่เป็นไคล์ต้องว่ายน้ำเป็นณเวลานั้นแล้วอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าไคล์เองเนี่ยเขาก็ได้กลิ่นอายเหมือนกันนะครับว่าเขาก็ทำให้เรนลำบากใจอยู่ใช่ไหมถามว่าเรื่องที่จะให้เรนถูกเผาหนังสือไปอย่างเงี้ยตัวของไคล์ไม่ได้เห็นด้วยเลยคือประมาณว่าอยากให้อยู่ด้วยกันอยากอ้อนอะไรแบบนี้ไปก่อนเนาะแต่ใดๆก็ตามแล้วในเมื่อเรนเขาตัดสินใจเนาะว่ายังไงก็ตามต้องให้กัชมาเผาหนังสือของฉันให้ได้เลยแล้วทีนี้เนี่ยก็ไปถึงจุดที่ว่าเขียนจดหมายส่งไปหากัชกับคิโยมาโระนั่นเองเนาะแต่ก่อนจะไปเรื่องการที่กัชกับคิโยมาโระจะมาขอพูดถึงเรื่องมนต์ของเรนก่อนกันละกันนะครับมนต์ของเรนนะครับที่บอกว่ามันจะมี story เกี่ยวโยงไปกับเรื่องราวของฟาอุโดเนาะเป็นเพราะว่าเรนนะครับบอกก่อนนะว่าเป็นปีศาจที่ภายนอกร่างกายแข็งแกร่งอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้แล้วนะครับแต่เรื่องมนต์นี่ต้องบอกเลยว่าทรงประสิทธิภาพมากๆด้วยนะมนต์ที่เปิดเผยในเนื้อเรื่องนะครับจะมีทั้งหมดสามบทในอนิเมะแล้วก็มีแถมมาอีกบทหนึ่งในฉบับของมังงะนะครับมาดูกันว่ามนต์บทแต่ละบทจะมีอะไรบ้างครับผมมนต์บทแรกอาโบโรดิโอครับอาโบโรดิโอนะครับก็จะเป็นการใช้พลังกรงเล็บของเรนในการที่จะสร้างคลื่นพลังโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งซึ่งมันก็จะเป็นพลังเหมือนกรงเล็บที่มีความเป็นลำแสงกากบาทแบบนี้โดยที่มันสามารถพุ่งเข้าโจมตีพื้นที่บริเวณนั้นน่ะให้เป็นหลุมลึกหลายเมตรได้หรือกระทั่งพวกหินผาขนาดใหญ่นะครับโดนไปก็อาจจะเป็นรูหรือถล่มตุ้มตั้มกันได้เลยเป็นมนต์ที่เท่าที่ผมดูข้อมูลนะครับเขายังมีการถกเถียงกันเลยนะระหว่างแฟนๆครับว่ามนต์บทเนี้ยสุดท้ายแล้วมันเป็นมนต์ที่โคตรแรงเลยนะมันใช่มนต์บทที่หนึ่งของเรนจริงๆหรือเปล่าเนี่ยเออซึ่งมนต์ที่ผมเคยทำมาบางอันเขาก็จะบอกเลยนะครับว่ามันเป็นมนต์บทที่หนึ่งของปีศาจตนนั้นนะอะไรแบบนี้แต่บางตัวเขาก็ไม่ได้บอกและมนต์แต่ละบทมันก็ไม่ได้มีเรียงลำดับมาให้ไปดูเว็บนึงเรียงแบบนี้ไปดูอีกเว็บนึงเรียงแบบนี้นะครับมันก็เกิดขึ้นได้เนาะแต่ว่าของเรนด้วยจำนวนมนต์ที่มันไม่ได้เยอะนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเหมือนกับว่าข้อมูลเขาก็ใส่มาให้เราเฉพาะตามลำดับที่เรนเขามีการใช้ให้เราเห็นนั่นแหละครับซึ่งอาโบโลดิโอก็มาอันดับหนึ่งแล้วมนต์มันรุนแรงอย่างที่บอกไปนี่แหละครับว่าโอ้โหสร้างความเสียหายให้กับผืนแผ่นดินหรือกระทั่งหินผาขนาดใหญ่เป็นมนต์ที่ดูภายนอกแล้วอาจจะรุนแรงระดับกีกาโนได้เลยนะครับอันนี้เป็น question mark จากแฟนๆที่มีไว้แล้วมันยังมีซีนที่เรนเนี่ยเล่าให้คิโยมาโร่ฟังนะครับว่าเนี่ยไคเองก็เคยลองร่ายมนต์ตามสไตล์แล้วนะครับคือแบบร่ายเป็นมนต์ออกมาปุ๊บตัวของไคก็ตกใจกับการโผล่มาของมนต์นะครับคือความตกใจเบอร์นั้นนะให้เห็นว่าอันนี้เป็นมนต์ที่มีการเอ่ยถึงครั้งแรกที่มีการใช้งานนะครับพลังโจมตีก็ตามที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้แล้วคราวนี้ก็จะมาเป็นมนต์บทที่สองอากัสอาโบรอสครับผม อากัสอาโบรอสเป็นมนต์ที่เรนเขาจะเรียกสิ่งที่มีลักษณะเหมือนเขี้ยวขนาดใหญ่ผุดขึ้นมาจากดินครับผมแล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะเป็นพลังงานที่สร้างขึ้นเป็นโดมเพื่อป้องกันการโจมตีของอีกฝ่ายหนึ่งได้ครับแอบมีความคล้ายเซลชิลของ ที โอ นะครับก็ถือว่าเข้าใจง่ายดีมนต์เมื่อกี้เป็นมนต์โจมตีที่ดูจะมีความเป็นพื้นฐานที่สุดแล้วโดยที่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นมนต์บทที่หนึ่งมนต์ที่เบาที่สุดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าพอเป็นมนต์บทที่สองปุ๊บก็เป็นมนต์ที่สามารถใช้ในการป้องกันได้และมนต์บทที่สามเป็นมนต์ที่มีการใช้ให้เราเห็นในเนื้อเรื่องของอนิเมะด้วยนะครับแล้วก็ในมังงะเนี่ยก็ถือว่าใช้ในช่วงก่อนที่เรนเขาจะกลับโลกปีศาจไปนั่นก็คือกาบาดอสอาโบโรดิโอเป็นมนต์อันที่สามของเรนที่มีการใช้ให้เราเห็นนะครับข้อมูลบอกไว้เลยว่าเป็นมนต์ที่รุนแรงที่สุดของเขาแล้วซึ่งด้วยความที่ว่ามันมีอาโบโรดิโอเหมือนกับเป็นชื่อมนต์อันแรกที่ผมเล่าให้ฟังไปเมื่อกี้เนาะแล้วพอใส่คำว่ากาบาดอสเข้ามาปุ๊บมันก็จะดูเป็นการเสริมพลังแหละว่ามนต์มันจะต้องรุนแรงมากขึ้นแน่ๆซึ่งมันรุนแรงจริงๆนะครับลักษณะการโจมตีเนี่ยมันจะเหมือนเป็นการสร้างคล้ายๆร่างแยกของเรนขึ้นมาเนาะแล้วก็มันจะมีเป็นส่วนของกรงเล็บที่ยื่นออกมาแล้วก็มีการโอบหุ้มพลังของอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อโจมตีได้ด้วยนะครับซึ่งก็แบบเหมือนกำจัดมนต์ของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็โจมตีต่ออะไรแบบนั้นเลยซึ่งอันนี้นะครับเป็นมนต์ที่มีการโจมตีที่กว้างขวางมากๆแล้วทีนี้เนี่ยมนต์บทนี้ถือเป็นแบบ trigger อันนึงก็ได้นะครับที่ว่าเรนเนี่ยเขาควรจะไปอยู่กับลีโอเพื่อที่จะใช้มนต์นี้ในการช่วยปลดผนึกฟาอุโดนะเพราะว่ามนต์บทนี้นะครับตอนที่ใช้ในเนื้อเรื่องมันมีการเข้าปะทะกับมนต์ที่ชื่อว่าดีโอการากิวของโรดิวเข้าให้นะครับที่ปะทะกับกาวาดอสอาโบโรดิโอนี้นะครับผมมนต์ของโรดิวคือเละเทะนะครับโรดิวแม่งไม่ใช่ปีศาจกระจอกกระจอกด้วยนะโดนมนต์บทนี้เล่นงานเข้าไปก็ถือว่าพบกับความพ่ายแพ้ไปก็ไม่แปลกอะไรที่จะบอกได้ว่ามนต์บทนี้เป็นมนต์ที่ระดับสูงสุดของเรนณจุดๆนั้นแล้วแต่ว่ามันยังมีอีกบทหนึ่งครับผมเป็นมนต์ที่ปรากฏขึ้นมาในช่วงของการต่อสู้กับเคลียโนตเป็นมนต์ที่ชื่อว่าชินกาวาดอสอาโบโรดิโอครับชินกาวาดอสอาโบโรดิโอเป็นมนต์ที่ร่ายผ่านหนังสือสีทองนะครับซึ่งตอนนั้นกัชก็ต่อสู้กับเคลียโนตอย่างยากลำบากเนาะแล้วก็มีฉากปรากฏของเรนขึ้นมาครับซึ่งการปรากฏของเรนขึ้นมาแล้วก็ใช้มนต์บทนี้เนาะก็จะเหมือนกับปีศาจทั่วๆไปนั่นแหละครับที่ว่ามีการพูดอะไรกับกัชบางอย่างเสร็จปุ๊บกัชกับปีศาจตัวนั้นก็จะร่ายมนต์รวบกันร่วมพลังกันโจมตีผ่านหนังสือสีทองแบบนี้ไปก็จะเป็นการใช้มนต์ระดับชินของเพื่อนๆของกัชผ่านณจุดๆนั้นนะครับแต่ทีนี้เนี่ยความน่ารักของการโผล่มาใช้มนต์บทนี้ที่ผมชอบนะครับคือเรนเนี่ยเขาพูดกับกัชไว้ก่อนที่เขาจะกลับโลกปีศาจนะครับขอร้องให้กัชเผาหนังสือแบบจริงๆจังๆแล้วนะไม่ลังเลอีกต่อไปแล้วปุ๊บเนี่ยตอนนั้นอ่ะเรนเขาบอกว่ากัชนายเป็นราชาให้ได้เลยนะเพราะถ้านายเป็นราชาได้เรียบร้อยแล้วล่ะก็ฉันยินดีที่จะช่วยเหลือนายทุกอย่างทุกสิ่งเลยซึ่งนั่นก็เป็นความตั้งใจจริงของเรนนะครับแล้วเราก็จะได้เห็นว่าฉากเนี้ยที่โผล่มาเนี่ยเรนก็จะย้ำอีกว่าบอกแล้วไงกัชว่าฉันอ่ะยินดีที่จะช่วยนายทุกเรื่องเลยอ่าแล้วก็ร่ายมนต์ชินนี้ในการที่จะตอบโต้กับเคลียร์ที่เป็นร่างสมบูรณ์ณตอนนั้นนะครับซึ่งภาพที่ปรากฏก็บอกเลยว่าเคลียร์ที่เป็นร่างสมบูรณ์ได้รับความเสียหายจากมนต์บทนี้ของเรนเข้าไปได้เต็มๆนะครับทีนี้ในส่วนของบทบาทที่ได้มาเจอกับกัชแล้วก็คิโยมาโระนะครับย้ำว่าเป็นการปรากฏตัวในช่วง ร้อยสิบสาม ไปจนถึง หนึ่งร้อยสิบหก นะครับการปรากฏตัวครั้งนั้นนะครับก็จะมี character หลักๆกันเนี่ยแหละคู่ของไคคู่ของกัชคิโยมาโร่แล้วก็มีคู่ของรูเปอร์กับปาปิเปียวและมีคู่ของโรดิลกับชีต้าที่แบบรอท่าอยู่นะครับว่าจะมาเอาตัวเรนไปเป็นพวกให้ได้เพราะว่าเรนเนี่ยถือว่าเป็นปีศาจที่ใช้มนต์ได้รุนแรงแน่ๆและและทีนี้เนี่ยมนต์ของเขาที่ดูมีอำนาจเทียบเคียงกับดิโอกาได้หรืออาจจะเหนือกว่าดิโอกาอย่างนี้ก็เป็นเป้าหมายที่ว่าลีโออยากได้ไปร่วมงานด้วยซึ่งตามที่โรดิวพูดเนี่ยฉันอะร่วมมือกับนายก็จริงนะลีโอแต่ฉันจำไม่ได้เลยนะว่าฉันต้องไปฟังคำสั่งนายอ่ะซึ่งก็ลีโอขอได้นะครับแต่อย่าสั่งเยอะโรดิวไม่ชอบแล้วโรดิวเองก็ไม่ได้ลงงานเองตั้งแต่แรกด้วยเหมือนกับว่าเราหลอกล่อให้รูเปอร์กับปาปิเปียวซึ่งเหมือนเป็นลูกน้องของโรดิวณเวลานั้นอีกทีหนึ่งเนี่ยมาเตรียมการเพื่อที่จะไปชิงตัวของไคเพื่อที่จะลากให้เรนเนี่ยนะมาเป็นพวกพ้องของตัวเองด้วยนะครับซึ่งตอนนั้นเป็นแผนที่อยู่เบื้องหลังของ story การพบเจอครั้งนี้แต่ว่าตอนนั้นนะกัชกับคิโยมาโร่เขาก็จะแบบใช้ชีวิตตามปกติของเขาไปนะแล้วอยู่ๆก็มีจดหมายมาถึงบ้านของกัชแล้วก็คิโยมาโร่ได้เลยครับผมซึ่งอันนั้นเป็นจดหมายที่เปิดมาว่าเนี่ยเป็นเพื่อนรักของกัชนะฉันอ่ะมีเรื่องที่อยากขอร้องให้นายมาเจอกันหน่อยแล้วพอเจอกันเสร็จแล้วช่วยเผาหนังสือของฉันทีนะกัชเพื่อนรักอ่ะซึ่งพอบอกอย่างนี้ไปนะครับกัชเนี่ยมีจุดบอดอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาสูญเสียความทรงจำสมัยอยู่โลกปีศาจไปใช่ไหมโดยการสูญเสียความทรงจำไปก็เท่ากับว่าตอนนี้เขาจำเรนไม่ได้สิ่งที่คิโยมาโร่ทำก็ดูเข้าใจได้นะครับว่าเขาต้องรอบคอบไว้ก่อนว่าปีศาจที่เขาส่งจดหมายเชิญเรามาเนี่ยเป็นเพื่อนกัชจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่เพื่อนแล้วก็เหมือนเป็นจดหมายแบบหลอกล่ออย่างเงี้ยโอกาสที่กัชจะต้องสู้กับเรนก็ไม่ใช่เป็นศูนย์นะอาจจะแบบมีการเผยตัวมาว่าเป็นศัตรูแล้วก็มีการต่อสู้กันแอบโจมตีอะไรแบบนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้แต่ว่ากัชเองนะครับด้วยแบบลางสังหรณ์ว่าเฮ้ยคนคนนี้เท่าที่เขาเขียนจดหมายมาเขาดูเป็นคนดีนะเขาเป็นเพื่อนฉันจริงๆแน่ๆไม่ใช่เรื่องโกหกหรอกคิโยมาโร่ก็โอเคเชื่อใจกัชนั่นแหละแต่ว่ายังไงก็ตามเราก็ต้องไม่ประมาทแล้วก็สองคนนี้เดินทางไปถึงเกาะที่เรนกับไคนั้นเขาอาศัยอยู่นั่นเองครับซึ่งตอนแรกที่ไปก็ตามหาเบาะแสนะครับความยากก็คือว่าไม่รู้หน้าตาของเรนเลยว่าเขาเป็นยังไงแล้วพอได้ไปเจอกับบ้านบ้านหนึ่งก็คือบ้านของไคที่มีจิวแบบว่าแซงดูแลอยู่นะครับบอกว่าไล่คุณหนูออกไปอยู่กระต๊อบเล็กๆนะครับแล้วตัวเองก็มาแบบอยู่ในบ้านเพลินๆแล้วทีนี้ตอนนั้นนะครับเขาก็ได้ยินชื่อของเรนเขาให้นะแล้วทีนี้พอไปถามจิวปุ๊บจิวก็บอกว่าไอ้ผู้ชายคนนั้นเนี่ยทำไมมีคนมาหาแบบนี้ด้วยนะอ่ะโอเคได้เบาะแสแล้วตอนนี้น่าจะรู้แล้วว่าเรนเป็นปีศาจที่มีรูปร่างเป็นมนุษย์ผู้ชายแต่ว่าไม่น่าจะตัวเล็กเท่ากัสนะก็บอกอย่างนี้ไปนะครับแล้วทีนี้เนี่ยสองคนก็ค่อยเริ่มหาเบาะแสกันไปเรื่อยๆจนได้เห็นว่ามีกลุ่มคนบางคนที่มันโดนคนที่มีหนังสือคล้ายๆกับที่คิโยมาโร่ถืออยู่เนี่ยเข้ามาเล่นงานนะครับคือแบบว่ามีเขียนหน้าเขียนตากันเนาะซึ่งนั่นเป็นการเล่นพิเรนจากปีศาจที่ชื่อปาปิเปียวนะครับไม่เกี่ยวกับกัชไม่เกี่ยวกับเรนอะไรเลยแล้วกัชกับคิโยมาโร่ก็ตั้งใจที่จะหาตามหาเรนตามหาไคกันต่อไปโดยที่ว่าอยู่ๆเนี่ยไคเขาก็เห็นกัชเห็นคิโยมาโร่ทันเนาะแล้วก็คิดไปว่าเอ๊ะตอนนั้นเหมือนเรนบอกกับเราไว้นะว่าเนี่ยถ้าเกิดว่ามีเพื่อนของฉันกัชกับเจ้าของหนังสือของเขามาถึงปุ๊บก็ให้ช่วยแจ้งเขาหน่อยซึ่งวิธีแจ้งของน้องไคก็น่ารักดีนะครับคือไคเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดค่อยจาเนาะผมดูพากย์ไทยแล้วผมก็ชอบดีนะน้องจะร้องแบบว่ามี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 อะไรเงี้ยคือพูดน้อยนะครับแล้วก็จะแบบว่าอุทานว่ามีมีมีอะไรแบบนี้ไป ซึ่งเขาเนี่ยพยายามที่จะแบบมิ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 ปีนขึ้นไปที่เสาเหล็กแห่งหนึ่งครับผมเพื่อที่จะแจ้งให้เรนรู้ว่าเพื่อนของเรนที่เรนส่งจดหมายไปหาเนี่ยเขากำลังมาแล้วนะจ๊ะตัวเธอ ซึ่งพอขึ้นไปปุ๊บนะครับผมเสาเหล็กแม่งไม่มั่นคงไคล์เองก็กำลังจะตกลงจากพื้นที่แห่งนั้นแล้วกัชกับคิโยมาโระเองที่ก็จะพยายามไปช่วยด้วยนะครับตอนนั้นก็คือถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นมาอาจจะได้รับบาดเจ็บหนักทั้งสามคนเลยก็ได้แล้วเรนก็ปรากฏตัวขึ้นมาช่วยไคล์เอาไว้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นก็โอเคกัชกับคิโยมาโระก็ปลอดภัยใช่ไหมแล้วตอนนั้นก็ได้ทักทายกันนะครับเอ้าไม่ใช่ปีศาจที่มีรูปร่างเป็นผู้ชายเหมือนที่คิดไว้ตอนต้นนี่หว่าเป็นปีศาจขนาดใหญ่แบบนี้เลยแล้วพอได้เจอกันปุ๊บเนี่ยโอ้ได้เห็นฉากที่กัชวิ่งเข้าไปหาเรนเนาะก็จะรู้สึกแบบว่าเฮ้ยน่ารักดีแบบว่ากัชเขาก็แบบเชื่อใจมันตั้งแต่แรกแล้วเนาะว่ายังไงก็ตามเรนที่ส่งจดหมายหาฉันเนี่ยต้องเป็นคนดีแน่นอนอ่ะก็ได้เจอกันเป็นที่เรียบร้อยณจุดๆนี้แล้วก็ได้มีการพูดคุยทบทวนความหลังกันเรนเองก็จะได้รู้ว่าโอเคกัชเนี่ยเขาสูญเสียความทรงจำสมัยอยู่โลกปีศาจไปตรงนี้ก็คืออาจจะไม่ต้องไปใส่ใจตรงนั้นมากยังไงพวกเราก็เป็นเพื่อนรักกันอยู่ดีนะอ่ะก็มีการพูดคุยกันแล้วก็เรนเองนะครับเขาก็จะมีการเล่าให้ฟังอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าคายเองเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องที่บ้านเขาที่บ้านเขาเนี่ยโดนคนรับใช้ไปยึดเขาให้แล้วทีนี้พอโดนยึดไปแล้วคายก็ไม่สามารถที่จะต่อกรไม่สามารถจะสู้อะไรได้เลยเรนก็เลยบอกว่าอยากให้เผาหนังสือให้หน่อยแต่ทีนี้นะครับก็แอบมีมุมคุยกับคิโยมาโระเนาะซึ่งอันนี้ถ้าที่ผมดูข้อมูลนะผมจำในมังงะเป๊ะๆไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแต่เขาบอกว่าในส่วนของอนิเมะเนี่ยมันจะมีซีนที่แบบว่าคิโยมาโระนั่งคุยกับเรนอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเนาะมันก็แบบเหมือนกับแบ่งสองมุมนะครับว่าอย่างคายกับกัชก็ดูมีความเป็นเด็กเขาก็จะมีการพูดคุยสื่อสารกันในสไตล์เด็กของเขาแล้วเรนกับคิโยมาโระเองก็จะดูมีความเป็นผู้ใหญ่หน่อยซึ่งพอเรนเขาเปลี่ยนรูปลักษณ์เป็นมนุษย์เนาะก็เป็นแบบผู้ชายใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวแบบดูดีเลยทีเดียวนะซึ่งตรงนี้นะครับเขาบอกว่าซีนอนิเมะเนี่ยมันใส่มาเพื่อให้เราเห็นการเติบโตของคิโยมาโระอย่างหนึ่งว่าเมื่อก่อนเองเนี่ยกัชก็เคยมาเป็นคนที่เปิดใจคิโยมาโระได้เพราะคิโยมาโระเนี่ยดังเดิมแล้วก็อยู่คนเดียวไม่ค่อยมีเพื่อนมีฝูงนะแล้วพอกัชมาเจอกับคิโยมาโระปุ๊บก็สามารถเปิดใจคิโยมาโระได้ถึงกับทำให้เรนเนี่ยปลื้มเลยนะครับว่าโอ้ไม่ใช่แค่ฉันสินะเนี่ยตอนสมัยโลกปีศาจกัชก็เคยทำให้จิตใจฉันมันอบอุ่นแล้วก็เป็นเพื่อนฉันแล้วพอมาเป็นกับเจ้าของหนังสือของเขากัชก็ทำแบบนั้นได้สมเป็นเจ้าหมอนั่นจริงๆเลยอ่ะก็มีการพูดคุยกันแบบนี้เป็นซีนแบบว่าอบอุ่นอบอุ่นซึ่งคุยกันไปคุยกันมาทั้งหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะจะให้แบบเรนกลับโลกปีศาจไปเลยอย่างนั้นเหรอจะไม่ให้ฝึกฝนคายซะหน่อยเหรอแบบว่าให้มีความตั้งใจให้มีความกล้าที่จะไปคุยกับจิลว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของฉันนะพ่อแม่ทิ้งไว้ให้บลาบลาซึ่งไม่มีตรงนี้เลยครับผมคายก็ไม่มีความกล้าที่จะมาพูดอะไรแบบนี้นะครับคืออันนี้ข้อมูลเขาก็เขียนกำกับไว้ดีนะครับว่าคายเนี่ยกลัวแม้กระทั่งแมลงครับผมคือแมลงหวี่แมลงวันอะไรเงี้ยจะมาตอมแม้ว่าเป็นแมลงไม่มีพิษแบบนั้นคายก็จะมีมุมตกใจขี้หวาดกลัวอย่างนี้เนาะมันก็เป็นสิ่งที่แบบเรนยิ่งกุมขมับเข้าไปใหญ่เลยว่าเฮ้ยฉันเองไม่อยู่ที่นี่น่าจะดีกว่าสินะเนี่ยก็ขอร้องให้เผาหนังสือไปนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยคายเองก็รับไม่ได้อยู่แล้วว่าเรนจะไปจากฉันเหรอแล้วก็เลยจิกหนังสือไปก่อนนะครับไม่ยอมให้ขโมยไป แล้วระหว่างที่กำลังจะจิกหนังสือนั้นนะก็มาเจอกับรูเปอร์และปาปิเปียวที่จะมาลักตัวคายแล้วก็มีการขู่เข็นบังคับให้มาเป็นพวกพ้องกันซะดีๆนะก็หลังจากนั้นนำไปสู่การต่อสู้ครับผมซึ่งกัชกับคิโยมาโร่เห็นปุ๊บก็อืมจำได้เลยปีศาจพวกนี้ที่เคยต่อสู้กันที่สวนสนุกซึ่งไม่ใช่แค่คิโยมาโร่กับกัชจำได้หรอกครับทั้งรูเปอร์แล้วก็ปาปิเปียวก็จำได้ครับผมว่าเคยโดนไอ้พวกนี้เล่นงานมาก่อนแล้วแต่ว่าตอนนี้หน้าที่ก็คือหน้าที่ท่านโรดิวสั่งมาพวกเราก็ต้องมาลักพาตัวเด็กคนนี้ไว้เพื่อที่จะรอเป็นเครื่องต่อรองให้เรนนั้นมาร่วมมือกับเรานะครับตอนแรกก็โดนมนของปาปิเปียวเข้าเล่นงานเหมือนกันนะครับผมคิโยมาโร่ก็จะมีแบบจังหวะอัมพาตบ้างแต่ใดๆก็ตามแล้วเดี๋ยวมนมันก็หมดฤทธิ์ก็ต้องออกไปตามหากันอ่ะแล้วทีนี้เนี่ยตามรอยมาเจอนะครับแล้วก็มีการต่อสู้กันเกิดขึ้นนั่นแหละครับโดยที่ว่าตอนนั้นปาปิเปียวก็จะมีบนหมดใหม่ที่ได้มาบ้างอะไรบ้างแต่ว่าก็ยังไม่สามารถสู้กับกัสแล้วก็คิโยมาโร่ได้แล้วการต่อสู้ที่มันก็ยืดเยื้อนะครับโรดิวก็รอไม่ไหวนะมาสั่งการด้วยตัวเองแบบว่าปาปิเปียวรูเปอร์ทำไมพวกแกมันถึงกระจอกแบบนี้สั่งให้มาพาตัวปีศาจตัวเดียวมาหาพวกเราแค่เนี้ยก็ทำไม่ได้หรือยังไงกันนี่อ่ะแล้วทีนี้พอโมโหก็เลยลงสนามด้วยตัวเองนะครับซึ่งโรดิวก็จะมาพร้อมกับเจ้าของหนังสือของเขานะครับแม่ชีต้าคนนี้ความสัมพันธ์ของชีต้ากับโรดิวเท่าที่เห็นตอนช่วงสู้กับเรนเนาะก็รู้สึกได้ว่าไม่ค่อยเข้าขากันดีเท่าไหร่นะครับเออแต่ว่าในฐานะปีศาจอย่างที่บอกว่าโรดิวเขาก็เป็นปีศาจที่แข็งแกร่งอยู่แล้วแต่ทีนี้ในการต่อสู้ครั้งนั้นนะครับตอนแรกเนี่ยด้วยการที่ว่าคายเองนะครับเขาก็หวาดกลัวตกใจต่างๆแล้วก็มีโดนรูเปอร์จับขึงเอาไว้บนหินด้วยอย่างนี้เนาะคือสถานการณ์เนี่ยเรนต้องต่อสู้กับปีศาจสองตนโดยที่ว่าตัวเองก็ใช้มนต์ไม่ได้นะครับส่วนกัชกับคิโยมาโร่ก็โดนมนต์ของไอ้ปาปิเปียวเล่นงานอย่างนี้นะครับก็มีอาการคันมีอาการอัมพาตมันทำให้การต่อสู้นั้นค่อนข้างลำบากครับแต่ว่ามีจุดหนึ่งนั่นแหละครับที่คายเองเนี่ยเขากำลังเห็นร่างกายที่น่ากลัวของเรนเนาะซึ่งร่างสัตว์อย่างเงี้ยนะครับน่าจะเห็นมาประมาณนึงแล้วแต่ว่ามันจะมีจังหวะหนึ่งที่เรนเขาอะเอาจริงในแง่ที่เขาต้องการปกป้องคนสำคัญของเขาซึ่งตอนนั้นหน้าตาของเรนก็จะมีความน่ากลัวโหดๆเลยนะครับแล้วคายเองเนี่ยพอเห็นว่าเรนเขาตั้งใจที่จะต่อสู้แบบนี้เพื่อคนสำคัญแบบนี้ซึ่งคนสำคัญของเรนก็คือคายอย่างเงี้ยนะแล้วคายเองนะครับอยู่ๆก็จะมีจุดที่ว่าเขาสามารถที่จะเค้นพลังใจออกมาเพื่อใช้ในการต่อกรกับศัตรูนั้นได้แล้วนั่นเองครับแล้วทีนี้ก็จะเข้าสู่อีรอบมนที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับผมอาวาดอสอาโบโรดิโอครับผมปะทะกับมนระดับดีโอกาของโรดิวเข้าซึ่งตอนนั้นน่ะเป็นการปะทะที่ทำให้โรดิวต้องพ่ายแพ้ไปนะครับความน่ากลัวของมนต์บทนี้ที่โจมตีเข้ามาเนาะมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าพื้นแผ่นดินนี่คือแบบมีการแหว่งไปแหว่งมานะครับคือแม้จะเป็นผืนทรายตอนนั้นนะแต่การมีอำนาจในการโจมตีทำให้พื้นเป็นลักษณะของทรงแหว่งได้ขนาดนั้นน่ะมันก็เป็นมนต์ที่รุนแรงขนาดนี้อยู่แล้วนะครับแล้วยิ่งชัดเจนเลยนะครับว่าชีต้ากับโรดิวเนี่ยเขาก็เฝ้าสังเกตการมาตลอดอยู่แล้วว่าเรนเป็นปีศาจที่ทรงพลังขนาดนี้ถ้าเกิดว่าได้ไปเป็นพวกของลีโอแล้วก็จะต้องทำให้ลีโอดีใจได้เป็นแน่แท้เลยอ่ะแต่ว่าในการต่อสู้ครั้งนี้พ่ายแพ้ไปก่อนแล้วนะครับส่วนรูเปอร์กับปาปิเปียวเองก็ ในเมื่อท่านหัวหน้าของเราพ่ายแพ้ไปแล้ว เราจะอยู่ให้เขากระทืบต่อเหรอนะครับก็หนีกันไปตามๆกันนะครับแล้วทีนี้เนี่ยพอจบเรื่องจบราวทั้งหมดนะไคล์เองนะครับด้วยการที่ว่าเขามีความขี้ขลาดมาตลอดชีวิตแล้วพอถึงคราวเค้นพลังใจทั้งหมดมาเพื่อใช้มนต์ระดับสุดยอดให้กับเรนแบบนั้นนะครับก็ทำให้ไคล์เนี่ยเขาสลบไปเนาะซึ่งเรนเองเขาก็เห็นพลังของตัวเองนะครับมีการบ่งบอกได้อยู่เหมือนกันว่าเรนเนี่ยตอนที่เห็นว่าเฮ้ยไคล์เขาร่ายมนต์สุดยอดให้เราแล้วนะแล้วมนต์สุดยอดมันโจมตีเข้าปะทะกับโรดิวได้แบบเนี้ยแล้วมันมีพลังขนาดนี้ขนาดตัวเรนยังตกใจเลยครับว่ามนต์ของตัวเองมันก็รุนแรงได้ขนาดนี้เชียวหรือนะซึ่งนั่นเป็นเพราะสิ่งที่เขาคาดเดามาตั้งแต่แรกแล้วครับผมเขารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าไคล์เป็นเด็กที่มีจิตใจเข้มแข็งแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะทำจริงๆก็ทำได้อย่างนี้ก็ใช้มนต์สุดยอดให้เราเห็นกันไปด้วยประการฉะนี้เนาะแล้วพอไคล์หลับไปปุ๊บเนี่ยก็จะมีซีนที่ว่าเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาครับระหว่างที่ไคล์สลบไปนะครับก็จะมีการพูดคุยกับกัชคิโยมาโระแล้วก็เรนสามคนนะครับคุยกันจริงๆจังๆแล้วว่าขอร้องเถอะเผาหนังสือฉันสักทีได้แล้วเพราะตอนนี้ฉันเชื่อแล้วว่าไคล์จะไม่เป็นไรแล้วเขาสามารถที่จะต่อกรกับจิลได้เป็นแน่แท้นะแล้วกัชกับคิโยมาโระเองนะครับก็มีมุมลังเลนิดนึงเพราะว่ามีภาพความหลังนิดนึงด้วยกับตอนที่ว่าคอลเองเนี่ยเขาก็ขอให้กัชเผาหนังสือให้ใช่ไหมแล้วทีนี้นะครับตอนนั้นกัชไม่ได้อยากเผาเลยแล้วทีนี้คิโยมาโระเองก็จำใจต้องหลอกให้กัชเผาจนได้อะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าคราวนี้กัชเองเขายินดีที่จะรับฟังคำขอร้องของเรนที่เป็นเพื่อนรักของเขาซึ่งก็ไม่ต่างจากคอลนะครับแล้วพอตัดสินใจเสร็จปุ๊บเผาหนังสือของเรนเรนก็ได้กลับโลกปีศาจไปตามระบบนั่นเองครับผมแล้วตรงนี้เรนก็จะมีคำพูดส่งท้ายนั่นแหละครับว่าขอให้กัชเป็นราชาให้ได้นะถ้าเกิดว่านายได้เป็นราชาแล้วก็ฉันยินดีที่จะช่วยเหลือทุกอย่างเลยอ่ะก็เป็นการอำลาตรงนี้ไปนะครับส่วนฝั่งของไคล์แล้วเป็นยังไงนะครับผมพอไคล์เขาตื่นขึ้นมาปุ๊บเขาก็อืมโอเคทำใจยอมรับได้ว่าเรนน่าจะไปแล้วจริงๆเนาะแล้วทีนี้ก็เป็นประเด็นทิ้งท้ายกับจิลนะครับที่ว่าไคล์เองเนี่ยเขาก็ได้ปะทะเถียงครั้งแรกครับผมคือตอนแรกเนี่ยจิลก็กดขี่ข่มเหงตามสไตล์นั่นแหละครับพอกดขี่ข่มเหงกันไปมีจุดหนึ่งที่ไปสะกิดไอ้ผู้ชายบ้าบอคอแตกที่ชื่อเรนคนนั้นมันไม่อยู่แล้วสินะเป็นผู้ชายอะไรถึงมาอยู่บ้านคนอื่นแบบฟรีๆแบบนี้ได้นอกก็ว่าสารพัดใส่เรนซึ่งจุดนี้ก็ทำให้ไคล์ปะทุขึ้นมานะครับมาบังอาจว่าเพื่อนรักของฉันอย่างเรนได้ยังไงสีหน้าท่าทางของไคล์ตอนนั้นนะครับจิลไม่อยากเชื่อเลยว่าเขากล้าพูดแบบนี้กับเราแล้วหรือนี่นะก็คือไคล์เขาจะพูดประมาณว่าเนี่ยไคล์ก็จะหยิบยกบาปบุญคุณโทษทั้งหมดที่จิลเคยทำไว้กับเขานะครับไม่ว่าจะเป็นการไล่ไปอยู่บ้านเล็กๆเอาสมบัติของพ่อของแม่ไปปรนเปรอตัวเองแล้วก็อ้างว่าทำเป็นดูแลสมบัติอะไรแบบเนี้ยต่อไปนี้จะไม่ยอมอีกต่อไปแล้วฉันจะกลับเข้าไปอยู่บ้านนั้นทั้งๆที่จริงแล้วเนี่ยฉันอยากให้เรนกลับไปอยู่บ้านนั้นกับฉันได้เล่นที่บ้านหลังนั้นแล้วก็ได้กินของอร่อยๆแท้ๆแต่ว่าตอนนี้เรนก็ไม่อยู่แล้วแต่ยังไงก็ตามฉันจะไม่ให้จิลมาทำอะไรกับสมบัติของพ่อฉันอีกแล้วถ้าเกิดว่ายังไม่ยอมทำตามที่ฉันบอกแล้วก็ฉันจะไปป่าวประกาศให้กับคนทั้งเกาะรู้เลยว่าเธอคือมากดขี่ข่มเหงฉันนะอะไรแบบนี้นะครับก็ทำให้จิลนั้นนะถึงกับหวาดไปเลยนะครับพอหวาดเสร็จปุ๊บก็ ขอโทษนะคะคุณหนูคายคะที่ผ่านมาฉันทำผิดไปแล้วค่ะจากนี้ไปจะรับฟังคำสั่งทุกอย่างเลยค่ะก็ว่าไปนะครับซึ่งตอนนั้นเราก็จะได้เห็นว่าคุณเซบาสเตียนนะครับที่ก็แอบดูเหตุการณ์อยู่ห่างๆเนาะเขาก็มีการมาโอโอกับคุณหนูคายนะครับแล้วก็ขอโทษคุณหนูคายด้วยว่าผมเองก็เผลอไปยอมคุณจิวเขาเหมือนกันถ้าเกิดว่าผมร่วมมือกับคุณหนูแล้วก็คงไม่ต้องเจอกดดันอะไรแบบนี้กันนะแต่ต่อไปนี้ถ้าคุณหนูสู้แล้วก็ผมก็จะยืนเคียงข้างคุณหนูคายนะขอรับทำให้คายนั้นสามารถได้ทุกสิ่งที่ควรเป็นของเขากลับคืนมานะครับและกัชกับคิโยมาโระที่ยืนดูอยู่ด้วยนะเขาก็จะบอกด้วยว่าอืมที่เรนคิดเนี่ยมันจริงแท้แน่นอนเลยนะเนี่ยว่าสุดท้ายแล้วคายเองก็ก้าวข้ามความขี้ขลาดของตัวเองแล้วก็กลายเป็นคนที่เข้มแข็งกล้าพูดสิ่งที่ตัวเองต้องพูดได้ด้วยประการฉะนี้นะครับผมบทของคายก็จะหมดลงตรงนี้นะครับและบทของเรนก็หมดลงตรงนี้เช่นกันนะครับทิ้งท้ายให้แค่ว่าเขามีมาปรากฏช่วงที่ร่ายมนต์บทชินเพื่อช่วยกัชในการต่อสู้กับเคลียโนตตอนท้ายอีกทีหนึ่งก็เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับผมเกี่ยวกับปีศาจผู้เป็นเพื่อนรักของกัชตนนี้นะผมก็อย่างที่บอกชอบเสน่ห์ในแง่ที่เฮ้ยเขา setting มาเลยว่าเป็นปีศาจลักษณะนี้นะแต่ว่าความสัมพันธ์ที่มีกับกัชเนี่ยมันบริสุทธิ์จนไม่รู้จะบริสุทธิ์ยังไงสมกับความบริสุทธิ์ของจิตใจที่กัชมีให้กับเพื่อนพ้องของเขาทั้งหมดทั้งมวลเลยเนาะอันนี้ก็ถือเป็นปีศาจที่มีเสน่ห์จุดนี้แล้วก็ดึงเสน่ห์ความเป็นแบบเพื่อนรักมิตรภาพของกัชออกมาได้ดีงามมากๆเลยครับทีนี้ผมก็รอความเห็นท่านผู้ชมนะครับว่าจะมีอะไรคอมเมนต์สนุกสนานมาพูดคุยกันบ้างหรือเปล่าโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ